ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสติปัญญาดีเป็นพื้นฐานนะครับ ทั้งนี้เนื่องมาจากการสั่งสมการปฏิบัติสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ สิ่งนั้นจึงเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพราะมีจิตที่ตั้งมั่น มีความตั้งใจใฝ่รู้ครับ ในตอนเป็นเด็ก มักจะเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียร ตั้งใจศึกษาเรียนรู้ แม้บางคนจะมีฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี ผู้ปกครองไม่ได้มีปัจจัยสนับสนุนเท่าไหร่นัก แต่เขาก็มีความตั้งใจเนื่องจากจิตที่รักการเรียนรู้ หากเขานั้นมีฉันทะหรือมีความชอบในความรู้ศาสตร์ด้านใดด้านหนึ่งนั้น เขาจะศึกษาให้ลึกลงไป ทำให้เขามีความรู้ในด้านนั้นอย่างแตกฉานนะครับ เมื่อท่านมีโอกาสดี มีสติปัญญาดี มีปัญญาเหนือมนุษย์ทั้งปวง ท่านควรจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างสมกุศลบารมี ทำปัญญาของท่านให้มากยิ่งขึ้น ให้กว้างใหญ่ไพศาลยิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อใครมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญด้านใด ก็ควรแจกจ่ายความรู้และแบ่งปันประสบการณ์ตามสมควร หากท่านได้รู้จักการแบ่งปันความรู้อยู่เนืองๆแล้ว ท่านจะทำให้เป็นผู้ที่มีความสามารถ หาคนที่ทัดเทียมได้ยาก เนื่องจากการให้ความรู้เป็นทานนั้น จะปรุงแต่งให้เกิดปัญญามาก มีพลังในการเรียนรู้มากมายเหลือเฟือ ทำนองเดียวกับการให้ทรัพย์เป็นทานมาก ย่อมทำให้มีทรัพย์สินเงินทองมากนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ในการประกอบอาชีพ หรือให้ตามโอกาส ขอเพียงมีเจตนาอนุเคราะห์หวังให้ลูกศิษย์ได้ดี ได้มีความรู้ติดตัว ก็จัดเป็นวิทยาทานทั้งสิ้นครับ ซึ่งจะให้ผลสะท้อนกลับมาเป็นปัญญาที่ลุ่มลึก และกว้างขวางทันทีในชาติปัจจุบัน เพราะถ้าสอนบ่อยหรือให้คำตอบบ่อย ก็ย่อมเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการตอกย้ำความรู้นั้นให้ลึกลงไปอีก เพราะคำถามหลากมุมมอง ย่อมเป็นเหตุให้ความคิดอ่าน และเห็นต่างๆของปัญหาเดียวกัน มากขึ้นเรื่อยๆครับ นิสัยในการให้ความรู้นั้นมีหลายแบบครับ ซึ่งก็พอจะจำแนกได้ดังนี้ ตอบอย่างเต็มใจเมื่อมีคนถาม หากตอบให้กระจ่าง เป็นที่เข้าใจได้ จะทำให้ท่านเป็นผู้มีปัญญาระดับแก้ข้อสงสัยให้ตนเองได้ เช่น เด็กที่เรียนสอบผ่านด้วยการอ่านหนังสือเอง ไม่ต้องให้ใครมาช่วย การพยายามสอนแม้ไม่มีคนถาม คือเมื่อเห็นใครกำลังเก้เก้กังกังก็อาสาไปช่วยเอง หรือเพื่อนๆขอให้ติววิชา ก็สามารถเรียบเรียงข้อมูลและสอนเพื่อนได้เป็นอย่างดี จนสามารถนำความรู้ตัวเองไปอยู่ในหัวคนอื่นได้ ช่วยให้เขาสอบผ่าน หรือช่วยให้เขาประกอบวิชาชีพอย่างมีคุณภาพสูงขึ้น วิบากจะทำให้เป็นผู้มีปัญญาสว่างไสว แบบนี้ก็มักจะเรียกว่ามีความไบรท์ มีสติปัญญาเป็นพิเศษ หรืออาจจะได้ท็อปในการเรียนรู้ในศาสตร์สาขาต่างๆ เป็นประจำนะครับ อีกประเภทหนึ่งการสอนแบบให้จำ ถ้าหากบังคับลูกศิษย์ให้ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง ปัญญาระดับนี้จะทำให้ท่านคิดอะไรเพียงชั้นเดียว จดจำแบบลอกตามคนอื่นได้อย่างเดียว ไม่กล้าคิดเอง เพราะกลัวผิด แต่หากมีอุบายการสอนให้มีปัญญาให้รู้จักเรียนรู้คิดต่อยอดคิดพัฒนาก็จะทำให้มีปัญญาที่ลึกซึ้งมากขึ้น การสอนแบบให้คิด คือนิยมให้ความรู้แบบกว้างๆแล้วสอนให้เชื่อมโยงด้วยเจตนาจุดประกายความคิดใหม่ๆ สอนให้คิดเองเป็น อย่างนี้กรรมจะตกแต่งให้เป็นผู้มีปัญญาคิดอะไรได้ซับซ้อน มีไอเดียริเริ่มใหม่ๆได้ด้วยตนเอง เวลามองโลก เวลาคิดเกี่ยวกับโลก จะมีความแตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดครับ ท่านผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีพื้นฐานทางสติปัญญาที่ดีอยู่แล้ว ขอให้ท่านใช้โอกาสนี้ เจริญสมาธิภาวนา สร้างทานบารมีในทางปัญญา เพื่อให้ท่านมีปัญญาที่แตกฉานลึกซึ้งและนำมาใช้ในการสร้างความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สวัสดีครับ